ค่ะสวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะเมย์มีรถเก๋งมาให้ดูนะคะ มาให้ชมนะคะที่ชอบรถเก๋งนะคะ วันนี้ รถสวยสภาพดีค่ะ วันนี้โปรโมชั่น ชมนะคะ นี่เลยค่ะไม่ว่าหรือว่ารถจักรยานยนต์นี่นะคะ เราเอามาโชว์แค่นี้เป็น ที่สนใจนะคะ จองรถ นี้นะคะ รับไปเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นจักรยานยนต์นะคะค่ะท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถอยู่เข้ามาหาเราได้เลย รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วย รับรองไม่มีผิดหวังได้กันทุกคนนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราไม่ว่าจะเป็นรถจักรยาน นี่แค่นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะ เป็นรถ รุ่นไหนนะคะ แบบไหนนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 9238 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ID Line นะคะ SISINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สแกน QR Code ของเราได้เลยนะคะ ทักมาทาง inbox ได้เลย อยากได้แบบไหนรถรุ่นไหนนะคะ เม้นเข้ามาได้เลย ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ทาง inbox ของเราที่สำคัญเลยนะคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ สำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้นะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและจักรยาน เดือนกุมภานะคะ เดือนหน้าจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา นะคะแจ้งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ วันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะ เอาใจคนชอบรถเก๋งนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้ ตัวนี้เครื่อง 1,500 นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1.5 นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG ด้วยปี 2010 ปี 2010 นะคะ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากผ่อนสบายสบายกันราคาอยู่ที่ 239,900 บาทค่ะ 239,900 บาทนะคะกับ Toyota Vios คันนี้ออก ที่ 5,157 บาท 6 ปี 72 งวดนะคะนี่แค่ 6 ปีนะคะ ยังผ่อนที่ 5,000 กว่าบาทเองนะคะ 7 ปี 84 งวดก็ได้ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 4,654 บาท 6 7 ปี 84 งวดนั่นเองนะคะสำหรับ Toyota Vios ตัวคันนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เครื่อง 1,500 นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG ด้วย ปี 2010 นะคะ ปี 2010 ราคาอยู่ที่ 239,900 บาท 239,900 บาทค่ะตัวรถอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะเราไปดูภายในรถกันเลยนะคะ ภายใน เบาะผ้าสีดำอย่างดีเลยนะคะเบาะผ้าสีดำสวยมากสะอาดสะอ้าน กว้างมากเลยนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้เครื่องยนต์ 1,500 นะคะติดแก๊ส LPG ปี 2010 ราคา 239,900 บาทนะ ออกง่ายอนุมัติเร็วค่ะที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์อยากได้ รถนะคะปรึกษาอาชีพปรึกษารายได้อะไรเบื้องต้นของเราได้เลยนะคะโทรมาหาเราได้เลยนะสำหรับภายในรถนะคะนี่เลยสวยมากเลย สวยมากคัดมาเกรด A ให้สำหรับสมาชิกสินชัยได้มาเป็นนะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของ ไปได้เลยอยู่ที่ 4,600 7 ปี 84 งวดนั่นเองนะคะสำหรับโตโย ต้าท่านไหน นะคะ 2010 ราคา 239,900 บาทนะคะแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้เมย์ได้ เติมได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้ราคา 239,000 เอง 7 ปี 84 งวดค่ะรับรถไปใช้สภาพดีนะคะรถสภาพดีไปใช้ยังไม่พอเราแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ด้วยสำหรับเดือนมกราคมนี้ใครที่จองรถภายในเดือนมกราคมนี้นะคะรับไปเลยค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะเราไปดูรถคันที่กันเลยค่ะ ค่ะเครื่องยนต์ 1.6G เครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ 1.6 นะคะตัวนะคะเกียร์ออโต้ 030,000 บาท 239,900 บาทตัวนี้เป็นตัว G ด้วยนะคะรถสวยมากเลยนะคะดูภายนอกซะก่อนนะคะภายนอกสวยมาก สำหรับ Toyota Altis คันนี้ราคา 239,900 บาท 239,900 บาทนะคะ บาทค่ะผ่อนอยู่ที่ 5,900 6 ปีนะคะตัวนี้ 5 ปี 60 งวดนะคะ 5 ปี 60 งวดนั่นเองสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะผ่อนสั้นๆก็ได้นะคะผ่อนสั้นๆแค่ 5 ปี 60 งวดผ่อนก็ไม่แพงด้วย 5,900 กว่าบาทนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะ นะคะ Toyota Altis นะคะตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีครีมอย่างดีเลยนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะตกแต่งคอนโซลลายไม้ด้วยนะคะแอร์แบ็กตัวนี้นะคะสวยมากด้วย ตัวนี้นะคะนี่เลยเบาะหนังสีครีมอย่างดีเลยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเป็นตัว G นะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะคะ นี่เลยค่ะ ภายในสวยมากเลยนะคะ กว้างมากเลยเป็นเบาะหนังสีครีมอย่างดี เลยมากเลยนะคะ อยากให้เข้ามาดูมาชมมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถราคาถูกๆนะคะ สภาพดีๆนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 5,924 บาทค่ะ5ปีนะคะ 60 งวดนั่นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเองนะคะ ผ่อน ลูกค้าท่าน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ แบบไหนรุ่นไหนนะคะ เต็มกันไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่จองรถภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ จัดไปเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและจักรยานยนต์เราเอามาโชว์นะคะ อยากได้แบบไหนรุ่นไหนลองเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา เราไปดูรถคันที่ 3 กันเลยค่ะ สำหรับรถคันที่ 3 วันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi a c t a r นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1.2 เครื่อง 1,200 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2013 ปี 2013 นะคะสำหรับ Mitsubishi a c t a r คันนี้นะคะ Eco Car นะประหยัดน้ำมันด้วยกว้างด้วยทีเดียวค่ะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 269,900 บาท 269,900 บาท ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 29,900 บาท ผ่อนสบายๆกันไปได้เลย 4,974 บาทค่ะ 6 ปี 72 งวดนั่นเองสำหรับ Mitsubishi a c t a r คันนี้นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1,200 Eco Car ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก เราไปดูรถกันเลยว่าจะกว้างจะสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับภายในรถนะคะนี่เลยนะคะ ภายในรถสวยมากเลยนะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลย ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยทีเดียวนะคะรถสวยมากเบาะยังใหม่ๆอยู่เลย ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะตัวนี้นะคะ บอกเลยกว้างมากประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถสวยๆสภาพดีๆผ่อนสบายๆนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะคะ ไม่สามารถมาได้สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่เลยภายในรถของเขานะคะ สวยมากกว้างมากกันเลยทีเดียวเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะกว้างมากจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถวางของได้อีกเลยนะคะกว้างจริงๆนะคะบรรทุกของได้เยอะด้วยนะคะ นี้นะคะย้ำราคาอีกทีนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 269,900 บาท 269,900 บาทค่ะผ่อนอยู่ที่ 4,900 กว่าบาท 4,900 กว่าบาทนะคะ 6 ปี 72 งวดสำหรับ Mitsubishi a c t a r คันนี้นะคะ นี่ ชอบคันนี้นะคะ สามารถแคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้เมย์ได้เลยนะคะ แคปรูปเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเข้า มาได้ สำหรับรถ 3 คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นพิเศษนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยกิ้งกังเข้ามาเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถเข้ามาดูมาช มได้ให้บริการ เกือบ 200 คันเลยทีเดียวนะคะ สาขาขอนแก่นของเรานะคะรถสวยสภาพดีนะคะก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเลยนะคะอย่าลืมโปรโมชั่นดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเดือนมกราคมนี้นะคะใครที่จองรถภายในเดือนมกราคมนี้นะคะรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เราเอามาโชว์กันนะคะสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหน นะคะสวยสภาพดีๆไม่พอรับไปด้วยเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะเบอร์โทรศัพท์ 089 969 5577 092 338 7788 และ 085 661 7779 นะคะ SISINCHAI ค่ะตามด้วยเลข2สินชัย2สาขาขอนแก่นของเรานะคะอย่าลืมนะคะต้องมีแอดนำด้วยนะคะสินชัย2นะคะตามด้วยเลข2ติดถนนมะลิวันค่ะก่อนถึงสะพานบายพาสนะคะฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นนะคะรถสวยสภาพดีเข้ามาหาเราได้เลยทีเดียวที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาขอนแก่นของเราภาคอีสานของเรานะคะลูกที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสะดวกที่ไหนนะคะมาหาเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นนะคะลูกค้าของเรามี สี่ใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็ระยองนะคะอยู่ขอนแก่นค่ะอยู่เลยก็มีนะคะสะดวกแบบไหนที่ไหนนะคะสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไกลแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึง วันโมงเย็นค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเป็นวันจันทร์นะคะเมย์จะเอารถอะไรมาฝากกันนะคะโปรโมชั่นดีๆรับรองไม่มี ผิดหวังขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ